สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ นี่ ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกนะครับบ่าวเอก Official มาเบิ่งบรรยากาศตอนนี้ครับ หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับกำลัง ติดตั้ง เวทีนะครับ ติดตั้งทุกสิ่งทุกๆอย่างติดตั้งหัวติดตั้งไฟติดตั้ง เครื่องเสียงต่างๆนะครับ วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่ ลานข้างหมอชิต2นะครับลานข้างหมอชิต2มื้อแลงครับมื้อแลง มาเด้อพี่น้องไกลๆบ้านไกลเรือนเคียงนะครับ บ้านไกลบ้านไกลคนแน่นนอน คนแน่นแน่นอนครับมื้อแลง บ่ต้องห่วง มาหมอชิตตอนไหนบ่เคยพลาดครับ แน่นทุกวิกนะครับ ขออย่างเดียวฝนบ่ตก แต่ว่า ฟ้าแจ้งอยู่ครับฟ้าโล่งแจ้งอยู่ครับ บรรยากาศหน้าเวทีนะครับผม เครื่องดื่มต่างๆพ่อค้าแม่ค้านะครับ นะครับตรงนั้นก็จะเป็นสถานีขนส่งหมอชิตนะครับผม ฟ้าแจ้งจางปางครับ ลานข้างสถานีขนส่งหมอชิตนะครับผมนี่สาวน้อยทำการแสดงอยู่ตรงนี้ครับ ข้างๆเลย มันเป็นเวทีนะครับ นี่ก็จะเป็นข้างๆเป็นลานกับเขาครับ ของน้องแดนเซอร์เพราะอาทิตย์ก็นั่งกินเขาอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านค้านะครับ พ่อค้าแม่ค้า จะพายางไปเบิ่งพี่น้อง นี่ก็จะเป็นรถ พ่อค้าครับ เป็นถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ แม่นบ่เฮ้ยบ่แม่นบ่แม่นถนนหน้าหมอชิตครับ จากเจมอมาหมอชิต แล้วก็ไปนู่นจะเป็นวิภาวดีรังสิตตรงออกไปคุณก้อนครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ข้างหน้านะครับนี่ เวทีอยู่ตรงนั้นครับ เวทีอยู่ตรงนี้ หมอชิตอยู่ตรงนั้นนะครับ ร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอย่างนี้ ก๋วยเตี๋ยวคือกันครับ เป็นน้องๆแดนเซอร์นั่งกินกันอยู่นะครับ นั่งรับประทาน ด้านหน้านะครับ เอ็มกับมุนใช่พี่น้อง กำลังซอยก๋วยเตี๋ยวเลย อ้าวเฮ็ดหยังนั่น เฮ็ดหยัง สวัสดีครับ กินข้าว
ดีใจได้เจอหลายคนเลยเนาะ
เอา เส้นแสบเส้นแสบป้อนบ่ว้าโอ้ยเนาะ เก็บกินข้าวครับ ฮะ ครับเอาเลยผมกินแล้วไหมขอบคุณหลายๆครับ ครับ เร็วมากครับพี่น้องเดี๋ยว <laughs> ครับ เอา
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรบอกพี่โจไม่เป็นไร บอกบอสไม่เป็นไรเพราะว่า ขอบคุณมากนะคะ
ไปเซ่เนี่ย
เอ้า สวัสดีครับ
สวัสดีไม่เอามาประโอน
ช่องเบาเอกบ่ไม่เอาบ่โอนเป็นยังนี่ไม่ยังไง
ฮะ
ทำไร
มาหาเหยื่อครับ
กินข้าวโอ
ครับผม้
ยพูดดีแท้
แรกมาหาอะไรกินในห้องน้ำมันไม่อร่อยก็เลยมาหากินข้างนอกครับผ้ม
โอ กินในห้องน้ำแล้วไม่อร่อยเลยมากินนี่
ครับ เออ <laughs> นี
หยอก่ หยอกหยอกกันเลยครับอันนี้ก็คือเพื่อนกันเซียวกันครับผมก็เลยหยอกหยอกกัน
หายังครับนี่ ครับ
หยอกกันง่ายไม่โกรธกันครับผม
มือแรกจัดบ่จัดบ่
จัดบ่
จัดซอยจุ
อยากจัดอยู่เลยจะมีเวลาพอมากไหมแค่นั้นแหละเพราะว่า
นี่เหรอเป็น
กว่าจะเก็บของเสร็จกว่าจะออกรถกว่าจะอะไรว่าพรุ่งนี้เราต้องไปพัทยาต่อเขาตะโล
บอกไก่ได้ล่ะ
มันบอกใครก็จริงอยู่
ย่างไปก็ฮอดภายในปีนึงอ่ะ โอ้เนาะ
เอา
ย่างนั่น
มีสิ้น
โอ้ยมันตะไคร่เลยสิ้นงัวหรือสิ้นหมู
โอ้โหสิ้นยัง
โอ้นะครับ
เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปดูแลบอสก่อน
โอเค
โอเคครับผมฝากช่องบอเอกด้วยนะครับผม
thank you โอ้คนแรงสะเซี่ยวกันครับเซี่ยวกัน
ครับแล้วก็อย่า ลืมครับผมมากด subscribe ให้ด้วยครับผม
ครับ
subscribe
เออ ไม่สมองผมไปแล้วนี่ บ่ทันบ่ทัน
ครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมเร็วๆนี้ซิงเกิลใหม่จะออกวันที่ 26 ฟังกันทั่วโลกใจบ่พร้อมเจ็บครับผม
ครับ โอ้ยมวน ใจบ่พร้อมเจ็บ
ฝากไว้ด้วย ฝากไว้ด้วยนะครับเด้อฝากพี่น้อง FC ทางช่องของบอเอกด้วยครับผมติดตามคนเลี้ยงช้างด้วยเด้อ
ครับ เอ
นะครับแล้วเราก็จะได้เห็นกันบ่อยๆเนาะ
อ ครับเป็นตาฮักครับเซี่ยวผมเป็นตออยู่
ครับ เอาคุณครับ ไปสิมาเป็นตาคือพระเอกเอกเนาะ
โอเค เออ
โอ้โอเคโอเคครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับทุกละบาย
ครับครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณคุณแดงสั่ง ไปดูแลบอสต่อกันวสัน
แม่ครับผม
โอเคครับผม
สวัสดีบาย
นี่แหละครับเดี๋ยวพายางไปเบิ่งข้างหน้านะครับ ตัดอย่างน้อยครับ
จ้าผัดกะเพราเนื้อจ้ะ
โอ้ยเป็นจะแซ่บขนาด
ใส่กวกกัน
นี่
พริกไฟของปลาช่วย
ครับ
อุดหนุนทุกมื้อเลย
โอ้ยครับ ร้านเพิ่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงโค้งโค้งหน้าเวทีนะครับ อาหารตามสั่งมาจัดเลยพี่น้อง หิวข้าวหิวน้ำแวะมากครับ นี่เป็นข้างหน้านะครับ ข้างหน้าประตูเข้า ครับโอ้ข้างหน้าครับ ร้านอาหารหลายครับร้านกับข้าวหลาย ร้านค้าหลาย กำลังมากับมี่ครับ
หนูบอกว่า แล้วถ้าไม่มีงานหนูจะมาขายทำไมอ่ะว้าวมา
ใน
ขายงาน
หน้าเวทีทางเข้านะครับ
ขายงานตามงานอย่างเงี้ยขายตามงาน ไม่มีหมอลำจะมาทำไมอ่ะตรงนี้ ไม่มีหมอลำก็ขายตรงนี้เหรอปกติว่า ปกติขายตรงนี้เหรอไม่มีหมอลำก็ขายตรงนี้เหรอว่า
เนี่ยนะครับ
ไม่มีงานหนูจะมาทำไม
นี่ครับ ร้านค้าหน้างานครับผม น้ำครกนะครับโอ้จะแซ่บ ปลายี่หื้อครับ โอ้ราคากับสิเหย้าทั้งคนละครับพี่น้อง นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ อ๋อตรงนี้จะเป็น มองรถตู้แล้วครับมองรถตู้จอด นี่ผมเนี่ย ส่งพัสดุ อ๋อเป็นร้านส่งพัสดุครับผม ข้างหน้านะครับ เฮ้ย เจออะไรเนี่ย น้องม้าครับ มันย่างวนเหียง วนเหียงเอา มา โชว์หุ่นบอกครับ ฮัลโหล โชว์หุ่นนะครับเอ้า หมุนยังไงเนี่ย ครับ ดูตัวนี้ดีกว่า ยิ้มแล้วยิ้มยิ้ม อันนี้ยิ้มมาเลย แล้ว เพิ่นขายบ่ครับ ท่านอย่าง บุหรี่บ่ บุหรี่บ่ครับ อาจจะเป็นบุหรี่นะครับ นะคือพิทบูเลยนะคือแมวน้ำผมเลยครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เออเอล กุศล หน้าบูดแท้ เอล ฮัลโหล หนาวไหม อันนี้ก็จะคุ้นๆอย่างแบบ เอาบ่เวียนหัวจริง เอาคือสิวนอยู่ตลอดจังซี่ เพิ่นน่าสิขายนะครับ สนใจมั้ยนี่ เฮล ฮัลโหล เฮล เห็นเด็กหน่อยบ่ได้ ผิดกฎ YouTube เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างหลังเวทีนะครับ พาพี่น้องย่างเข้าหลังเวทีนะครับนี่น้องๆนั่งกินข้าวกันอยู่ครับน้องแดนเซอร์นะครับ นี่ก็เป็นร้านตามสั่งอีกร้านหนึ่งนะครับ นี่ข้างๆข้างเขาข้างๆครับ รถหัวหน้านะครับ เครื่องซักผ้าครับตั้งแต่มาแต่เว้นผลบ่ได้บ่ทันได้เศร้าเมื่อยอยู่ครับ คิวยาวครับ
ป้าจะนี่ก็
เอามันสิใหม่มื้อนี้สระบุ พยางเข้าข้างในนะครับ ห้องน้ำ นี่ครับมันเป็นห้องเป็นเฮ็ดบ่ทันแล้วนะครับ พวกนี้เลย ไปอาศัย นี่น้องแอนอยู่ห้องนี้นะครับ น้องแอนอยู่ห้องนี้ แอนเอ ปายนะครับอยู่ห้องนี้ แคนดี้นะครับ แคนดี้กับน้องส้มอยู่ห้องนี้นะครับ
เจ็บอยากไปนะไม่เด้อ
น้องปายนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้คุยผู้บ่าวอยู่โอ้บ่แม่นติ
คุยกันโทรศัพท์
โอ้เต อยู่นี่ไว้
นี่ครับ
โอ
ช้อบ
ย
จื้นๆหน่อย
กินอยู่บ่
จื้นแต่ว่าอันนี้ก็จืดมันได้
ครึ่งบกครึ่งน้ำมันต่อไป
มามามาผู้ใดสิแวกแรกๆมาเลย เลยไม่ใช่เด็กที่แล้วเร็ว
น้าแม่เอก
เป็นหยัง
เองมาทำเป็นมูกันเนี่ย
น้าแม่
ยังก็
มา
แรกแล้วเร็ว เดี๋ยวเข็มแล้วสิเขินอยู่ผู้เดียวเอาเสียบปลั๊กเข็ม
สิเฮ็ดหยังก็
แวกลักแร่
แวกลักแร้
ใช่ใช่
เฮ้อมันสิเป็นจังได
ไม่ก็สิออกเบิดแหละตัว
คนน่ะนะ
พวกเตอรอๆน่ะรักแร่ยาวกันทุกคนเลยแหม
อุ้ยแบกน้ำแน่
โอ
แบกน้ำแน่
้ ยอะ
มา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 
เดี๋ยวหน่อยไปอาบน้ำก่อน
ผมว่าสิเอาไฟลนเอาอยู่
เพื่อนนั่นตั้งใจไม่ให้ในพวกเธอเลยนี่
บ่
เจ็บบ่
เห็นพวกเธอแบบแต่ละคนอู้ยแต่
เจ็บบ่
มันสิบ่ฮ้องโอ้ยๆอยู่ติ
บ่เจ็บบ่เจ็บ
เจ็บเจ็บมาหลด
บ่เป็นตะม่วนแต่
มาเร็ว
มันแวกแรกๆครับ
แบ็คเสียบมาเลยล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งไอ้เข็มก่อนลำดับแรก
น้อยมันบ่ต้องแวกดอก
อ่านมาสอง
เอาไฟสูมเอา
หุบปาก
มาเอก
ปล่อยเก็บเส้นเก็บเส้น
ฮะ
มาจิถือกล้องให้
ว่าสั่น
บ่เจ้าก็ละเนาะ
จากของเที่ยงบ่
ต้องใช่
ผมมันสิเป็น
เอกมาแม่เธอเร็ว
เบอร์แรก อ้ายก่อนตัว
ไอ้เย็นนั่นเอาน้ำมันจุบมาโลก
สิว่าเดินในอยากแค่เห็นเล่าหลายแต่มันเล่าเงาขัดกระมูหลาย
บ่
<laughs>
โอ้
<laughs>
ย เห็น
เอาเวลามันอันนี้มันบ่คาดบ่บัด
ไม่คือถ้าเราเอาขนตรงนี้ออกใช่ไหมมันจะไม่มีกลิ่นมันจะน้อยลงอะค่ะเพราะว่า
โอ้ ครับ
เวลาเหงื่อเราออกมันก็จะมาสะสมที่ขนใช่
อ๋อ
แม่น
ไหมถ้าเราออกกลิ่นมันก็จะลดน้อยลง แล้วการเกิดใหม่ก็จะน้อยลงค่ะ
อ๋อบ่
เพราะว่ารากขนมันออกไง
คือ
คือ
แม่นบ่วะ ผมคิว 2เด้อซั่นอ้ายเอากันเลย
ราก
อ้ายดังลอง
ผู้ใดอยากเป็นไม่ยิ่งกับแบกโลด
อ้ายดังลองยากัน
เพราะว่ารากของเขามันจะลดน้อยลงไงคะ
เนี่ยเขาคือบ่มีเสื้อกล้ามผู้เจ้าวะไปถอดเบิ่งก็สิบ่อยากอายหัวนมติ
เอาใส่ชุดหมอลำบ่ได้ใส่เสื้อกล้ามเลย
นุ่งสินมากอะได้
ฮะ
ใส่ชุดหมอลำบ่ได้ใส่เสื้อกล้าม
ใส่ชุดหมอลำแบกคนกี่กะแลเนี่ยนะ
แต่ว่า
ไม่ใช่ใส่ชุดหมอลำไม่ได้ใส่เสื้อกล้ามบอก
บ่ข้อยเสื้อกล้ามข้อยแขนข่อยมันเหงื่อออกหลายไหมข้อยก็เลยใส่เสื้อแขนอันนี้เลย
หมอนยังหมอน
ใช่เพราะว่าตัวเองต้องนอนแล้วก็ต้องยกแขนให้เขา
บ่ได้เอามานำ
เอายังไงได้ฟังเลยก็ได้
ว่าผมมีเสื้อกล้ามอยู่
หรือว่าเธอจะนอนกับพื้นเลยเหรอ
เดี๋ยวผมไปเอาเสื้อกล้ามมีอยู่ตัวนึง
เอายังก่อน
เสื้อกล้าม
เดี๋ยวขอดูก่อนเพราะว่าพี่ก็
กระเป๋าแม่เบิ่มบ่ได้เอามานำบ่ บ่เอากระเป๋ามานำ
เอามาจาน
กระเป๋ากับกล่องอันนี้
จานเบิ่ม
เอากระเป๋า
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อกล้ามก่อน
พร้อมกระเป๋า เอาหมอนมานำได้เอก
ครับ เป็นมาแบกคนให้ครับ ผมจะเป็นคิวที่สองไอ้เข็มลองก่อนนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบื้องหลังเวทีกัน
เขาบอกว่าผมได้รถก็
แคบนะครับหลังเวทีแคบแคบ ที่นี่ลานข้างหมอชิตนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ณตรงนี้นะครับมือแรง มือแรงมือแรงนะครับ นี่ก็เป็นเต็นท์ใหญ่ครับเต็นท์ เป็นพ้นเต็นท์ในการใช้นะครับนี่ด้านหลังเวที ข้างล่างก็เป็นน้องๆแดนเซอร์อยู่นะครับ เอาเครื่องถิ่ม ถือมาเครื่องถิ่ม นี่นะครับ เจ๊เลย เจ้าอันนี้บ่
ฮะ
เจ้าแวกขนบ่
แล้วก็
แวกขนบ่
แวกแบบไหน
คนกี่กะเลย
บ่
เอาเพิ่นมาแวกให้แม่ แวกให้ซื่อๆแม่
อืม
ย่านหยัง
เจ้าคือบ่แวกซะ
คนคิวที่สองนี่
ฮะ
คิวที่สองนี่
เหมือนมันยามมันโป่งขึ้นมามันนี่นี่เด้
มันบ่ค่อยปรุงแล้วว่ะ
มันจะจังซี่
ขนเนี่ยมัน ปีกกระหัง
เฮ็ดโลด ผู้ใดมาเฮ็ดให้
เอื้อยอันนั้น FC พี่เข็มมั้ง เอื้อยพี่เข็มมั้ง นี่นะครับเส้นขนนะครับเส้นขนเส้นขน น้องเดนเซอร์ แต่งหน้ากันแล้วบรรเลงแต่งหน้ากันแล้วนะครับ โอเคนี่กำลังเวทีเอ้าเวทีคือเป็นรอๆเอาจังได๋นี่
ไอ้
มันดาราย่างไก่ไหม
ข้ามดารา
ใต้ใต้ใต้
โอ้กินเป่า
โอ้ เออคือได้แล้วเนาะ
หาอยู่หาเมียเสียมา
เอ้า
จะเสียใส่เมีย
มันลงไว้ละย่องจะมาขึ้นมา
เมียไปถ่ายพัทยาเลย
นี่ครับ ที่กำลังติดตั้งนะครับ แล้วครับพี่น้องคลิปนี้จะถ่ายให้พี่น้อง อัปเดต ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้ส่ำนี้สักวันเนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามา รับชมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณครับสวัสดีครับผม